จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดทำโครงการ โคก หนอง นาโมเดล และขยายผลลงไปในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำป่าสัก มีการนำแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ขุดหนองน้ำ ทำโคกปลูกป่า ผลจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงาน
แปลงนาที่ว่าที่ร้อยโทณัฐพงษ์พรพฤติพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กำลังนำชาวบ้านสมาชิกอบต.เจ้าหน้าที่ชาวบ้านครูอาจารย์นักเรียนและเด็กๆอนุบาลตัวเล็กๆกำลังทำการเก็บเกี่ยวอยู่นี้เป็นผลงานที่เกิดขึ้นตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากที่ได้ร่วมโครงการกับดร.วิวัฒน์สัญญกำธรหรืออาจารย์ยักษ์ประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติที่ได้จัดทำโครงการโคกหนองนาโมเดลขึ้นและขยายผลลงไปในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักมีการนำแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ขุดหนองน้ำทำโคกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างยกคะนาสูงปรับสภาพดินเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้นำดารามาร่วมย่ำมูลสัตว์จากนั้นได้ร่วมกันดำนาโดยใช้ข้าวพันธุ์ไรเบอรี่จนเห็นผลว่าบนโคกก็สามารถปลูกข้าวได้และจะนำมาเป็นพันธุ์ข้าวชั้นดีไว้แจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย
เราก็มีความคิดว่าจะทำยังไงให้พื้นที่อบตที่แห่งนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่าเป็นที่ดินที่ดูแล้วไม่เหมาะที่จะทำอะไรเลย แต่ว่าโชคดีเรามีเครื่องจักรก็ปรับปรุงพื้นที่เพื่อที่จะให้ทำตรงเนี้ยเป็นไร่นาสมผสม แล้วก็พอเราเริ่มได้คิดมากับทางทีมงาน ปรากฏว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง จนได้มาเจอกับทางท่านอาจารย์เทพเพียมรัง แล้วก็ท่านอาจารย์ยักษ์ดรวิวัฒน์สารกำธรเนี่ยก็มาให้คำแนะนำว่าเอ๊ะตรงนี้นะสามารถทำปรับพื้นดินตรงนี้ได้ เราสู้ได้เหมือนกับโครงการพระราชดำริโครงการช่างหัวมัน ซึ่งมีดินที่เป็นดินแดง แล้วก็เป็นดินที่เป็นลูกรัง เป็นดินที่เสื่อมสภาพ แต่เราสามารถทำได้ หลังจากที่ไปดูงานมาแล้ว ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะที่อบตบ้านโคกเราพื้นที่ก็เหมือนกันนะสามารถทำได้ ก็เลยมาลองริเริ่มทำดู โดยที่มีท่านอาจารย์เทพพิมรัง แล้วก็ทางดรวิวัฒน์ศัลยกำธรเนี่ยอาจารย์ยักษ์เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลให้ แล้วก็โครงการนี้ก็เลยได้เกิดขึ้นมาครับ ที่ตรงนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยจริงๆพื้นที่อบตเรามีอยู่มาหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ แต่เราทำลงไปเนี่ยประมาณอยู่ในพื้นเนื้อที่ประมาณ สามถึงห้าไร่ ในแปลงนาเนี่ยประมาณสามไร่ แล้วก็ที่สระประมาณห้าไร่ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะเข้าตามศาสตร์พระราชาก็คือ ในน้ำ มีปลาในนามีข้าวนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ลองทำดูแล้วก็ประสบความสำเร็จหลังจากที่ทางคุณศรีศิวัฒน์เนี่ยมาย่ำขี้วัวตอนนั้นนะครับ ในงานของพลังคนสร้างสรรค์โลกตรงนี้ครับ ก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วไม่น่าเชื่อว่าดินแดงๆจะสามารถทำให้ ต้นข้าวเนี่ยออกรวงแล้วก็เขียวแล้วก็สมบูรณ์ได้ครับ
ส่วนฝั่งตรงข้ามแปลงนาพื้นที่ดินที่มีสภาพเป็นดินลูกรังได้มีการปลูกปอเทืองฟื้นฟูสภาพดินและทดลองปลูกดอกทานตะวันสร้างความสวยงามให้กับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาได้พักผ่อนและมาร่วมกิจกรรมขณะนี้ทานตะวันกำลังบานสะพรั่งบนโคกแห่งนี้พื้นที่ที่ชาวบ้านไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะสามารถทำได้และในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกจะทำการเปิดงานทานตะวันบานที่บ้านโคกนับเป็นงานครั้งแรกของที่นี่เลยทีเดียวธีรชัยมังกรทองสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน